Roblox เป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่มากๆ และมีเกมมากมายให้ทุกคนเล่น และในวันนี้เราก็จะมาทำคลิป สี่ map ใน Roblox แนว tycoon ที่มีคนเล่นเยอะที่สุดนะครับ มาไปดูกันเลย อันดับที่สี่นะครับทุกคน ก็คือ map Resort Tycoon ครับทุกคน ซึ่งเป็น map แนว tycoon ที่จะให้เราสร้างรีสอร์ทหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเลยทุกคน นอกจากการสร้างรีสอร์ทเนี่ยทุกคนยังมีให้สร้างอย่างอื่นด้วยอย่างเช่น สนามบิน ฐานทัพทหารตรงนั้นนะทุกคน นั่น สนามแข่งรถ แล้วก็บ้านคฤหาสน์ตรงนั้นเลยทุกคน ซึ่งที่ผมยก map นี้เป็นอันดับที่สี่เพราะว่าแบบนี้มันมีหลายอย่างให้ทำเลยทุกคน เราก็สามารถปาร์ตี้ใน map นี้ได้ชวนเพื่อน มาปาร์ตี้ได้แข่งรถกับเพื่อนได้เลยทุกคน และผมจึงยกให้ map นี้เป็นอันดับที่สี่ครับทุกคน ไปไปดูดัน ต่อไปเลย map ต่อไปนะครับทุกคน ก็คือ map Mall Tycoon ครับทุกคน ที่ผมเรียกให้ map นี้เป็นอันดับที่สามเพราะว่า map นี้นะครับ จะเป็น map ที่ดีมาก ซึ่งมันก็จะมีหลายร้านให้เราสร้างให้ทุกคน และก็ยังมี rebirth ด้วยนะทุกคน ส่วนใครมีตังก็สามารถซื้อ game pass ของเกมนี้ได้เลยนะ ก็ประมาณนี้เลยทุกคน game pass อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะทุกคน คือมันจะมี quest ให้เราทำใช่ไหมทุกคน เนี่ยคุยกับคนนี้เลยทุกคน แล้วเราก็ไปทำ quest นะ มันก็สามารถฝึกการคิดได้นะ อย่างหนึ่งนะทุกคนขาดไม่ได้เลย คือความสุขของคนที่มาห้างเรานะทุกคน คือเราต้องสร้างห้างตามที่ตัวละครหรือบอทมันบอกนะทุกคน อย่างเช่นมันบอกให้สร้างร้านแนวเสื้อผ้า clothing นะทุกคนเราก็กด clothing ไปนะ ถ้าเรากดอย่างอื่นความสุข มันก็จะลดนะทุกคนแบบนี้เลย นี่แหละครับคือเหตุผลที่ผมจะยกเป็น ยกให้ Mall Tycoon เป็น map อันดับที่สามที่ดีที่สุดสำหรับผมเลย ไปทานต่อไปเลยทุกคน map ต่อไปนะครับทุกคนก็คือ map Car Dealership นะครับ พูดผิดขออภัยนะครับ ซึ่งเป็น map ที่ให้เราสร้างฐานรถนะทุกคน แล้วก็มันก็จะมีรถให้เราเลือกขับด้วยนะทุกคน นี่เลยทุกคน และมันก็ยังมี game pass ราคาถูกด้วยนะทุกคน ให้เราซื้อ โอเคทุกคน นี่คือรถทั้งหมดที่ผมซื้อมานะทุกคน คือที่ map นี้ผมยกให้เป็นอันดับที่สองนะทุกคน เพราะว่า map นี้เป็น map ที่แข่งรถได้สร้างฐานดี แล้วก็มันไม่มี ว่ามันชอบเล่นกับรถมากเลยทุกคน โอ้โคตรสวยเลยทุกคน โอ้โอ้ โอเคทุกคน ไปอันดับต่อไปเลยนะครับ อันดับต่อไปขาดไม่ได้เลยนะทุกคน map Super Hero Tycoon นี่เอง เพราะอะไรเหรอ เพราะว่ามันเป็น map ที่จะให้เราเลือกทีมนะทุกคนว่าเราจะเป็นทีมไหน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเป็นทีมนี้เลย ซึ่งมันสนุกมากเลยทุกคน เป็น map tycoon ที่ดีที่สุดเลย ซึ่งยอดผู้เล่นทั้งหมดก็ หนึ่งจุดหก พันล้านนะทุกคน ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะทุกคน โอเค มันเป็น map tycoon ที่เก่าใช้ได้เลยนะทุกคน ซึ่งผมก็ชอบเล่นมากๆเลย แนวแบบนี้ ตอนเด็กๆนะทุกคน ที่ผมยก map นี้เป็นอันดับที่หนึ่งนะ เพราะว่ามันสนุก แล้วก็สามารถ พี วี พี กับเพื่อนได้นะทุกคน อืม เดี๋ยวสมัยก่อนมันยังไม่มีปุ่มกดตรงนี้นะ ไม่เป็นไรคน โอเคนี่แหละครับเหตุผล แล้วอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน มันจะมีกล่องให้เก็บด้วยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกล่องอาวุธ กล่องเงินให้เราสุ่มนะว่าเราจะได้ตังอะไร จะได้กี่บาทกันแน่ โอเค นี่แหละนะทั้งหมดที่ผมยกตัวอย่างมาให้ดูสี่แมปนี้เพื่อนๆชอบอันไหนก็บอกมาได้เลยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย